เดี๋ยววันนี้จะพาไป เก็บเส้นทางอีกเส้นหนึ่ง เส้นทางเล็ก แล้วก็จะ ถ่ายดูว่ามันเป็นยังไง นี่เราก็เริ่มมันที่ต้น ไม่ใช่ต้นภูพรนะ ภูพรมาถึง ยากนะ ต้นนี้ ต้นสมพงษ์ ภูพรก็คือส่วนที่มันเป็น รากปีก แผ่ออกมา โอเคเดี๋ยวจะถ่ายดูตรงจุดทางแยก วันนี้จะพยายามหาทางแยกเพิ่มเติม ถ้าเจอนะ ที่มันก็หาค่อนข้างยากนิดนึง เมื่อวานก็หาไม่เจอ เดี๋ยวนี้จะลองหา ทางแยก ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าจะเป็นทางแยกที่ ไม่มีในแผนที่อ่ะ มันมีทาง ที่ มันชี้ออกไปเดี๋ยวท้ายดู นี่แผนที่ เมื่อวานบอกว่าเดินจากตรงนี้ ขึ้นไป น้ำตก ก็นี่มีเส้นทางนี้ที่ยังหาไม่เจอ บอกว่ามีทางแยกออกไปได้ต่อไม่รู้ไปไหน แล้วก็มาขึ้นตรงนี้ ที่เป็นเส้นทางธรรมชาติเดินอ้อมมา แล้วก็จุดสามแยกนี้ จุดที่ยังไม่ได้เข้าไปในนี้จะเข้าไป ก็ตัดมาตรงนี้ ก็เดินกลับมา ก็จะพยายามหาตรงนี้ด้วย บอกว่าเลยน้ำตกมาก็จะมีเส้นนี้ขึ้นไป ดูหาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปทางน้ำตกก่อน พยายามหาเส้นทาง ที่ เป็นเส้นทางรอง นี่ตรงนี้ เป็นเหมือนทางเล็กๆเป็นรอยทางเดินเท้าแน่นอน แต่ไม่รู้เดินไปไหนนะ จะลองเดินออกไปนอกเส้นทางดูสักนิดหนึ่ง ผมว่าคงไม่หลงนะ เนี่ยเป็นรอยทางเดินแน่นอน เป็นหญ้าที่ โดนเหยียบไป แต่ว่ารกหน่อย เนี่ยที่มัน มีเศษหญ้าเศษอะไรเต็มมาเลย ลองดูสักนิดนึง ดูว่าไปได้ไหม เนี่ยมาเนี่ย มีทางหิน ไม่แน่ใจว่าไปได้หรือเปล่า มันเป็นทางที่เดินยากมากเลย ก็ข้างหน้าดูเหมือนไม่มีแนวทางชัดเจนนะว่ามันมีทางหรือเปล่า แต่มันมีเหมือนเป็นรอยเดินลงไปอยู่นะ หรือว่าเรา มาแค่นี้แล้วกัน <laughs> ต้องมีทางที่ชัดเจนหน่อยผมถึงจะกล้าเดินไป ไม่งั้นเดี๋ยว หลงได้ง่ายๆเลย กลับเข้าเส้นทางหลักเลย เดี๋ยวเราหาเส้นทางต่อไป ที่เป็นทางเดินที่ชัดเจนกว่านี้ นี่ไงจุดนี้เป็นทางเดินไปเมื่อวาน ที่ไปเส้นทางธรรมชาติ แต่ ทางที่เดินออกไปมัน เขียนว่า ไปได้อีก มันดูก่อนเส้นทางเนี้ย เหมือนเส้นทางนี้เป็นเส้นทางวงกลมใช่ไหม ก็มันจะมีทางไปน้ำตก ก็จะมีแยกอีกเดี๋ยวลองหาดูว่าหาเจอหรือเปล่า ถ้าไม่เจอคงต้องไปทางเนี้ยแล้วก็มีทางลัดตรงกลาง ที่ไปน่าจะไปได้แน่ คือเหมือนมันจะมีป้าย เส้นทางธรรมชาตินะแต่ว่ามันโดนปลูกพังไปแล้ว ก็เลยแต่ว่าก็มีบันไดหินขึ้นไปดูเป็นแนวได้อยู่ ไม่ได้ยากอะไรต่อการสังเกต เดี๋ยวเดินไปดูน้ำตกอีกรอบหนึ่ง มันก็สุดเพียงแค่นี้นะ น้ำตกชั้น 5นะ ระหว่างทางผมเดินมาไม่เจอ ทางแยกหรือว่าอะไร ตั้งแต่ไอ้ที่ตรงสามแยก นั่นนะ เคยสังเกตไหม มันมีศาลาตรงนี้อยู่ ตอนที่ผมมาผมจะ ดูศาลานี้แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไปต่อ นี่ไง มันมีทางไปต่อตรงนี้ เมื่อวานผมก็ ดูแล้วแหละ เราจะขึ้นมาแล้วก็มันจะลืมไปเลย มันมีทางไปต่อได้จริงๆนะ หรือมันขึ้นมาได้แค่ตรงนี้เดี๋ยวลองดู ตรงนี้เป็นอะไรสักอย่าง วอนอันตรายห้ามปีนหน้าผา แน่นอน ตกลงมาคอหักแน่นอน อ๋อ ก็เป็นแค่ที่ขึ้นมา แบบว่า ไม่ได้มีทางไปต่ออะไร เป็นหน้าผา ดูเหมือนไม่มีทางไปนะ ไม่มี หน้าผาเฉยๆ เหมือนจะเดินลงไปได้แต่ว่าก็ชันอยู่ เดี๋ยวลองดู นิดหน่อย มันน่าจะมีทางตามไปได้ต่อนะ เป็นอุโมงค์เป็นอะไรเงี้ย เป็นไม่มีแล้ว มันจะเป็นทาง ลงที่น้ำ จะลงไปเล่นน้ำแต่น้ำเยอะ เนี่ยตรงนี้ก็ทางตันละ ไม่มีอะไรละ หาไม่เจอนะทางที่จะไปต่อจากจุดน้ำตกเนี่ย มีแค่สามแยกตรงนั้น นี่ในแผนที่มันคืออะไรที่เขาบอกว่ามีทางแบบ มีลูกศร3ลูกไปต่อแล้วก็ไม่มีทางไปต่อ เขียนไว้เฉยๆ หรือเป็นทางไปแบบไปบนยอดเขา <laughs> เป็นทาง adventure จริงๆผมก็หาไม่เจอนะ ทางทั่วไปมีแค่นี้แหละ หมดแล้ว เดี๋ยวผมคงได้ไปเที่ยวทางตรงกลาง ที่ เรามันยังไม่ได้เข้าไปตรงนั้น ตรงนั้น ดูแล้วน่าเชื่อถือว่าเข้าได้แน่ น่าจะไม่หลง อาจจะรกหน่อย ไปดูกัน เหมือนถ้ำขึ้นไปได้ ขึ้นไป ใครโซนปีนขึ้นไปได้อยู่ เดี๋ยวเราไปทาง เดินป่าดีกว่า เนี่ยเส้นทางระหว่างตรงน้ำตกตรงนี้มันก็ไม่มีทางไปนะ เป็นแค่หน้าผาหินสโลปไป ด้านซ้ายก็เป็นป่ารก ไม่มีเส้นทางไปต่อนะ ลงไปจนถึงจุดที่น่าจะเป็นสามแยก ที่ไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติ ก็ไม่มีทางแยกตรงนี้นะ แต่ในแผนที่มันจะมีอยู่ หาไม่เจอ บางทีป่ามันโปร่งมันเดินได้แต่ว่า มันอาจจะไม่ใช่เส้นทางก็ได้ นะ มุดไปได้อยู่ เนี่ยลงมาจนถึง ชั้นที่3เนี่ย ก็ไม่มีทางแยกเลย ตรงนี้เป็นชั้นที่3 ตั้งแต่ชั้นที่3ขึ้นไปชั้นที่4ชั้นที่5เนี่ยไม่มีทางแยกเลย มีแค่ทางแยกตรงนี้ ที่เดียวเท่านั้น ก็คงจะมีแค่นี้นะมั้ง ในแผนที่เขียนไว้แปลกๆยังไม่รู้มันจะมีทางไปต่อได้ แต่ไม่มี แค่ตรงนี้ นี่ฮะ โอ้ย ก็มาถึงสามแยกที่บอกว่า มันใช่แน่ๆ ตรงนี้แหละทางลัดทางเล็ก ทางผจญภัย ถ้าหลงก็แค่เดินย้อนกลับมานะ หวังว่ามันคงจะ ไม่มีอะไร ไป Let's go ลุยลุย ลงทางไปแบบยาวๆตรงนี้ ก็คงจะไม่ยาวมาก เนี่ยมีเส้นทางมันก็ได้อยู่ ต้องดูมันดีๆนะ เป็นทางเดินเล็กๆต้องดูลายมันไปเรื่อยๆ เนี่ยเป็น ทางที่เขาถางต้นไม้ไว้มันคงไม่โปร่งขนาดนี้ เนี่ยแล้วก็อาจจะดูไม่เห็นหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า ของจริงมันดูออกว่าเป็นเส้นทาง เดินแบบลัดไปเลย ไม่หลงแน่ๆแบบเนี้ย ธรรมชาติดี ต้นไม้รกนิดนึงจะไม่รกมาก ได้อยู่ได้อยู่ ทางลัดทางลัด ไม่มีสัตว์ป่าอันตรายนะ มีว่ามีเสือมีช้าง จระเข้ เงียบมากในป่า โอ้ย ใจหมด นี่เป็นตัว ตะกรวด เมื่อวานนะผมเจออยู่ไม่ได้ถ่ายไว้ หรือว่าถ่ายว่าถ่ายนี่ถ่ายไว้อยู่ ที่ไปเดินอยู่บนลานกลางเต็นท์น่ะ ไม่รู้เป็นตัวตะกรวดหรือเป็นตัว เงินตัวทองหรือตัว แลนป่า อะไรประมาณนี้ตัวมันใหญ่ๆหน่อย อุ้ยเดี๋ยวนะ เส้นทางมันมาตรงนี้แต่ว่าทำไมตรงนี้มันรกจังอ่ะ โอ้ย เหมือนทางโดนปิดไปแล้วอ่ะเนี่ย มีแต่ต้นไม้เถาวัลย์อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย คือไปไม่ได้แน่นอนนะตัน ตามตรงนี้จริงเหรอ เอ๊ ผมว่ามันเป็นทางไปต่อได้นะแต่ว่า คือมันต้องทางแล้วไปไม่ได้แล้ว ตันแต่เหมือนลายทางจะไปได้นะแต่เหมือนต้นไม้เนี่ย มันทับถมลงมา มันคงไม่มีคนมันเดินนานแล้วมั้ง เส้นทางนี้ จบข่าวเลย ไม่อยากจะมุดไปขี้เกียจแล้ว คงจะจบแค่นี้เส้นทาง พิเศษของเรา โอ้ดู มีแค่นี้ ถือว่าได้ดูมันนิดหน่อย ทางลัด ที่ไม่ลัดตันซะแล้ว โอเคเดี๋ยวกลับไปเข้าเส้นทางหลักกัน กลับมาแล้ว <coughs> แค่นิดเดียว มันตันซะแล้ว น่าจะต้องเจ้าหน้าที่มาถางให้ใหม่ ถึงจะ ไปจนไปได้ต่อ เดี๋ยวไปแถวต่อทางนี้กัน ก็เป็นทางเดิมที่เคย พา มาถ่ายให้ดูแล้ว ตรงนี้เหมือนมีร่องรอย ไม้ตะปูอยู่ เป็นป้ายอะไรก่อนบางอย่างโน่น ข้างในท่อนหนึ่ง มันจะมีเส้นทางเคยออกไปได้ แต่ว่าเป็นเส้นทางที่ ไม่มีทางชัดเจน ไม่ได้ทางไว้ด้วย อาจเป็นทางขึ้นเขาเก่าก็ได้นะว่า ไม่มีใครขึ้นกันแล้ว หรือไม่มีคนขึ้นนานแล้ว ก็เลยไม่ค่อยเห็นทางเลย นี่เป็นทางกลับ ผมคงต้องกลับ จะมี ข้าศึกโจมตีกันแล้ว ผมบอกแล้วอยู่กลางป่าปวดท้อง เข้าห้องน้ำที่ไหนเนี่ยใบไม้เนี่ย เดี๋ยวต้องออกจากป่าแล้ว ดีที่ว่าเส้นทางไม่ไกลนะ เดินไม่ไกลมาก ไม่น่าเกิน3 กิโลนะ ครั้งเดินครบรอบ จุดนี้ที่ผมบอกว่าที่ผมเดินไปทางนี้เมื่อกี้ แล้วก็ที่ว่าทางมันตัน ที่มาไม่ได้ให้มาโผล่ที่จุดนี้นะเพราะเป็นทางเปิดพอดี น่าจะใช่นะ เดี๋ยวค่อยลองเดินเล่นไปดู ตอนนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อน <laughs> ปวดท้องอะไรตอนนี้ ผมก็เดินย้อนกลับมาเที่ยวอีกรอบนึง รู้สึก รีบเดินหน่อยรอบนี้ รีบไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่อยากจะเข้ากลางป่านะ นี่ไม่ไกลจากห้องน้ำแล้วเดี๋ยวไปโผล่ที่ห้องน้ำพอดี กลับมาเดินอีกรอบนะ เดินให้อิ่มไปเลย หน้าร้อน ร้อนไปหน่อย ร้อนเหมือนจิตเป็นลม มันดีที่มันมีต้นไม้ร่มเงาอยู่บ้าง นั่งทั้งวันได้ ไม่มีต้นไม้เลยนี่ ได้ตายกันหมด ร้อนเกิน คงจะเดินแค่วันนี้แล้วแหละ พรุ่งนี้ก็น่าจะพักหยุด1วัน ก็เตรียมออกเดินทางต่อ ไป ที่ไหนต่อก็ติดตามได้นะมีอีกทริปหนึ่ง ต่อเนื่องกันยาวๆรอบนี้ ออกมาน่าจะ เดือนกว่า ก็ได้ ประมาณ4ที่นะครับ จริงๆมันน่าจะได้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าการเดินทางมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ต้องมารถไฟเอา ก็เลย เข้าอุทยานได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวรอมี2ล้อ 2 ล้อพาสซิ่งก็จะ ไปได้ทุกที่ในประเทศไทยละถ้าที่มันจะขึ้นไวนะ <laughs> โอ้แบตกล้องหมดไปลูกละ นี่ผมก็ถ่ายไปชาร์จไป มีสำรองอยู่3ลูก ก็สามารถสลับสับเปลี่ยนได้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าอยู่ในป่านานๆไม่มีที่ชาร์จนี่ก็ ลำบากเหมือนกันไม่มีอะไรจะถ่าย ก็คงจะถ่ายได้แค่แบต3ก้อนแค่นั้นหมดก็คือจบ แต่ถ้ามีที่ชาร์จบ้างก็โอเคอยู่ถ่ายได้เรื่อยๆแบตก้อนหนึ่งก็ถ่ายรวมกันได้ครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าถ่ายต่อเนื่องนะแต่ถ้าถ่ายกดอัดกดหยุดก็น่าจะได้หลายตอนอยู่ อย่างก้อนนี้ก็หมดอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนแบตก่อน